เห็นน้องชายของผมไหมครับ น้องชายที่หายไปครับ ไหนฮะขอเชิญทางด้านนี้นะฮะพูดได้เลยว่าความคล้ายคลึงอยู่ตรงไหนแหละ <laughs> ชื่อน้องอะไรฮะ นิวครับ โอ้ไม่ได้ชื่อณเดชน์ครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วนะครับผมตามหาคุณณเดชน์คุกิมิยะอยู่นะฮะซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนพลัดพรากมาจากกันต้องหลายเดือนแล้วฮะตอนนี้ตามหาที่ไหนก็ไม่เจอนะฮะเลยมาที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีของเรานี่เองเห็นไหมครับผม
ค่ะ
ที่ไหนครับ
อยู่บนห้องหนูค่ะ
น้องๆครับวันนี้พี่มีเกมมาให้เล่นนะฮะมีของรางวัลมาแจกด้วยนะครับผมชื่ออะไรครับผม
ชื่อทรายค่ะ ค่ะค่ะ วัดค่ะ เกตค่ะกลุ่มเนี้ยสวย
คุณผู้ชมครับตายจริงนะฮะ น้องบอกว่ากลุ่มนี้สวยสุดในโรงเรียนนะฮะแต่ก็จริงนะฮะซึ่งเดินมาจากหน้าโรงเรียนกลุ่มนี้แหละฮะดูดีที่สุดแล้วนะฮะโดยเฉพาะน้องคนนี้น่าจะไปประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์นะ คุณผู้ชมฮะตายจริงตายจริงตายจริงผมเจอคู่จิ้นของน้องชายผมนั่นคือน้องยาย่านะฮะชื่ออะไรครับผม
ชื่อดิว
เฮ้ย พูดได้เลยว่าเหมือนมากนะเกมของเรานั่นก็คือให้ทายว่าเขาอยู่จังหวัดอะไรไทย AF อยู่จังหวัดอะไรฮะ คนนี้เขาดูดีมากเลยนะฮะเอ้าทีมงานเขาเสียงปรบมือหน่อยครับผมโอ้โหเก่งมากๆเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมีหน้าของดารามาให้ทุกคนได้ทายกันอ้าว5 4 3 2เขาอยู่จังหวัดอะไรครับ
แดน
ถูกต้องครับยาย่าถูกต้องนะฮะและมีอีกหนึ่งท่านนะครับผมพูดได้เลยว่าคนนี้อาจจะไม่รู้นะฮะเบื้องลึกเบื้องหลังว่าเขาอยู่จังหวัดอะไรนะฮะก็คือ นี่ฮะ ด้านนี้ฮะ <laughs> น้องทำการแรงมากนะฮะพูดเลยนะฮะคุณใหม่ดาวิกาครับผมเขาอยู่จังหวัดอะไรครับพูดได้เลยว่าเขาเล่นหนังเรื่องอะไรดีกว่าฮะ แล้วเขาอยู่ที่ไหนฮะ พระโขนงเป็นจังหวัด น้องบอกว่าทำการอยู่สมุทรปราการนะฮะซึ่ง BTS พระโขนงอาจจะต้องย้ายเป็นสมุทรปราการนะครับพูดเลยนะตรงนี้นะฮะน้องยาย่าครับผม
ไม่รู้หนูไม่รู้
หนูไม่รู้หนูเป็นคนกรุงเทพนะฮะพระโขนงอยู่ที่ไหนครับผม
หนูไม่เคยไปหนูไม่ได้ไปไม่บ้านหนูไม่รู้
ว้าวแรงมากนะฮะแรงมากพูดเลยว่าแรงมากนะฮะ อักษรใบ้มันอยู่บริเวณนี้แหละฮะพูดได้เลยว่าน้องยาย่าสวยและตอบถูกปรบมือครับปรบมือฮะ วันนี้เกมที่มีให้เล่นก็มีแค่นี้แหละฮะพูดได้เลยว่าวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกให้กับน้องๆด้วยนะครับ แรงมากนะฮะประเด็นนี้แรงมากนะครับผมประเด็นนี้คือว่าของรางวัลคือสั่งให้พี่นะครับทำอะไรก็ได้นะครับ
เอาให้แรง
เอาให้แรงเลยฮะอย่านะอย่านะฮะอย่าทำการแรงนะฮะพูดเลยเลยนะฮะ
คนละหนึ่งอย่างค่ะ
อยากกินยากไหมฮะอะไรฮะ
คนละหนึ่งอย่าง
โอ้ถ้าคนละหนึ่งอย่างก็ถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะฮะรวมกันแล้วหนึ่งอย่างไหมฮะในเวลา5 วินาทีถ้านึกไม่ออกผมจะชิวแล้วฮะ5 4 3
เดินไปตรงกลางแล้วพูดว่ารู้จักผมไหมผมไทย A8
ความคิ้วและก็เป็นการโปรโมทนะฮะโอเคฮะ
โปรโมทตัวเองไงแต่ดังกระจายรุ่นเนี้ย
หน้าตาดีไหมฮะ
ไม่มากเลย
โดยเฉพาะ
ไทย
ตอนนี้นะครับเราได้ทำการเดินมากับน้องๆแล้วนะฮะและเพื่อตะโกนว่ารู้จักผมไหมไทด์ AF8 นะฮะจากที่น้องๆได้พูดไปนะฮะบอกว่าน้องๆกลุ่มนี้ดูดีที่สุดในโรงเรียนนะฮะเพื่อนๆคนไหนหมั่นไส้นะฮะพูดได้เลยนะฮะว่าเดินเข้ามาได้เลยนะฮะน้องดิวครับผมอยากได้เชิญฮะรู้จักผมไหมครับ และถ้าไม่รู้จักดูน้องสะใจมากฮะรู้จักผมไหมครับไทด์ AF8 ถ้ารู้จักขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว ดีมาก ดีมากทำการเสียงดังมากนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับเดียนะฮะไปแล้วฮะขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออก็ดีเนาะให้ทำอะไรก็ทำเนาะ